อ๋อ
ของหนูนี่ สวัสดีค่ะเมื่อนี้ยายกูดสิพาไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไป สาวไทยในต่างแดน
พาพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ด
เออ
พาไปเก็บเห็ดฝนตกลิ้นอ้อยออ้อยอก็สิไปคือเก่า
ไปคือเก่า
อืม ฝนตกลิ้นก็ไปคือเก่าพี่น้องจ้า มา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 ไปน้ำกันพุ่นน่ะผู้ย่างออกก่อน
เออ
มื้อนี้พากันไปสนามบินฮกก็กลับมา
ไปส่งน้องสาว
เออนั่นไป พุ่นน่ะ
นี
มึง่ดูผู้ย่างออกก่อน
เขา เขาสิไปอัน เปิดพระอกพบนางโมรา
เพื่อนเห็นบ่
นี่นางโมราเฮาอยู่แถวนี้พี่เอ้ย มาพี่น้องมาบ้านเฮา ไปเลยดูอีกสิ นี่มาพี่มา
มีบ่ล่ะ มัน
อุ้ย
ว่ามันคนเจ็บหรอบ่
ยังอยู่จ้ายังอยู่พี่น้องจ้า
ฮะ
ยังยังอุ้ยพี่เอ้ยงามหลายเห็นบ่นี่
ฮะ
ปอดมาเบิ่งมาเบิ่งพี่มามามา พี่น้องเอ้ยนี่ยายสิเปิดพระอบนี่ เปิดพระอบอบนางโม้รา
โอ ยดอกเห็ดตินั่น
อุ้ยสุดๆเลยพี่น้องจ๋า
ปาด
อื
ปาดเห็ดนี่คือเป็นดอกดำๆจังซี่นี่
มพุ่นน่ะ นี่แหละพี่แสบเอ
ป้าด
ยนางโลมหน้าหนาวของสวีเดนนะคะ
บ่ เก็บอยู่ตินี่
เอ้ ย
เสียหยังใส่เอาแนวปกไว้ซะก่อนให้มันแห้งมื้ออื่นฮะ
เก็บบ่พี่ เอาเก็บเก็บเก็บ เก็บจ้าเก็บพี่เอ้ย
เอาซั่นน่ะเก็บก็เก็บ
เก็บพี่น้องจ๋าเอาพี่เก็บนานแม่เอ่ออะไรนะแม่จ๋า
เอาเอา
ยายจ๋าสวีเดน
ย่า ย่าจ๋าสวีเดนจ้า
<laughs> นี่เห็นป่ะพี่น้องพุ่นอ่ะ
พุ่นน่ะพี่น้องมึงนะเฮ้ยเบิ่งแน่ล่ะ
เฮ้ย พุ่นอ่ะเก็บพี่น้องจ๋า
พุ่นน่ะ เออ
เก็บเก็บเก็บ
อึบนั่นเห็นบ่
งัดง่ายๆหนึ่งได้พี่
เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่
เอ้ ย
ปาดเห็ดนางรมพี่น้องเห็ดนางรมสวีเดนจ้านี่
งัดงัด เออเอาเอานี่
เห็นบ่นี่
เฮ้ยพุ่นอ่ะ
ซุมนี้ไว้มันใหญ่ซะนี่
จ้าจ้า
นี่เอาเพิ่นเพิ่นเห็นบ่
นั่นเอาพี่เอาเอาจ้า
เอาข่อยคือบ่มีแนวใส่
เอาหยุมซอยกันจ้าเอาหยุมซอยกันพี่
เอา เอายุมซอยกัน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเห็นป่ะจ้า
เบิ่งดูเบิ่งดอกเห็ดดูพี่น้องจ๋า
เฮ้ ย
พุ่นน่ะนี่อันนี้เอาเอาจักนี่
เออเอาเอาอืม
อึบนั่น
นี่เพี่ยแม่นเหมือนได้พี่เออ
นั่น นั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มันใหญ่อีกจักหน่อยก่อนนี่เฮาค่อยมาถ่ายอีก
อืม จ้าจ้า
ค่อยมาเอาอีก
เอา
เอาแนวปกไว้ก่อน
ปกไว้ปกไว้พี่น้องบ้านเนี่ย
ปกไว้อีก
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ปกไว้ปกไว้ นั่น
เอาไปนี่เอาพี่เอาใส่มือหนูหนูสิเอาไปส่งบ้านอ่ะ
พี่น้องเอา เอาเจ้าเก็บอึบ
นั่นพี่น้องเอ้ย
อึบนั่นเอาใส่มือให้น้องเพิ่น
เดี๋ยวได้พี่เด้อเดี๋ยว
เพิ่นถือซอยกันถือซอยกัน
เอาเอานี่ ถือซอยกันพี่น้องจ้าเอาเอามันมาใส่อีกพี่นะ
นั่นเอาบัดนี่เออ นั่นบ่เอาเอี้ยถือนี่
โอ้เอียถือเอาจัดไปเฮา
นั่นถือซอยกันนั่นพี่น้องจ๋าเห็นบ่พุ่นพุ่นน่ะน้องเพิ่นก็ได้พุ่นน่ะเอ้ยพี่น้องพุ่น
นั่น เฮ้ยเพิ่นพี่น้องจ๋าเห็นเนาะ
เห็นนางรมพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อนี่พี่น้องบัดนี้เอาสิเบิ่งนี่บัดนี้เห็ดอันนี้มันเห็ดอีหยังนี่
ไปเฮาบัดนี้ อืม อันนี้เฮ็ดยาได้พี่
นี่เห็ดยาพี่น้องเห็ดหางนกยูงเห็ดหางนกยูงพี่น้อง
หันก่อนพี่น้องจ๋ายายสิเมือน
พุ่นน่ะเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
พุ่น อื
งามงามพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่
มพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะเห็ดยาเด้พี่น้องนี่
แม่จ๋าสวีเดนโอ้ย่าจ๋าสวีเดนอันนี้เฮ็ดยา
นั่นเห็นบ่เอ อย่าจ๋าสวีเดน ย่าจ๋าสวีเดนมากับอันน้องอันยายกูดผักสวย
อืม อืม
อืมทางเพจเด้อจ้า
พี่อีกตอนหนึ่งจ้าพุ่นพี่อีกตอนหนึ่งพุ่นพุ่น
อืม
พุ่นอีกตอนหนึ่งพี่น้องจ๋า เอ้ย
พี่น้องเห็นบ่พี่ตอนหนึ่งเพิ่นกำลังเกิดพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะพี่น้องมีอยู่พี่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น
เอายายพี่ อืม
พุ่นน่ะกำลังเกิดพี่น้องเพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นเกิดหน้าหนาวพี่น้องจ๋า
อืม
เห็ดอันอันเห็ดอัน
นางโลม
นางลมเพิ่นเกิดหน้าหนาวพี่น้อง
จ้า
เห็ดนางลมสวีเดนเพิ่นเกิดหน้าหนาวเออบ่มีถุงพากันถือเอาแม่พี่น้องจ๋า
บ่มีถุง <laughs> เออ ถือเอาพี่น้องไปเฮา
บ่ไกลบ้านดอกพากันย่างไปนี่จ้าพี่น้องจ๋า
นี่บ้านใกล้ๆนี่ไปเฮา
เอาเอาเอามานี่เนี่ยแล้วก็สิอัน เอาเอามาให้เบิ่งใกล้ๆจ่อๆเนี่ย
เออ มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
เพิ่นน่ะพี่น้อง เออ เออเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs>
<laughs> ไปเฮาบัดนี้
เออน่ะพี่น้องคะ เห็ดงามๆพี่น้องเห็ดงามๆ
เก็บ